ปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย Terrano ทู กับ Vitara สาม ประตูยังน่าเล่นไหมครับ
ไป Vitara เลยครับ
ก็อยากเล่นสภาพเดิมๆโรงงานนะครับ ไม่ใส่ของแต่งเลย ไม่แบกของแคมปิ้งไปเที่ยวด้วย
เหมือนกัน
ขับเล่นตามถนนดำลูกรังนะครับ บนดอยแถวภาคเหนือ อยากไปกอเซโลด้วย ถ้าไม่แต่งในรถอายุขนาดนี้เนี่ยยังพอไปได้ไหมครับ คือผม
ไปได้
ผมพอจะหา Terrano ทู สภาพเดิมๆได้อยู่ แต่ในใจกลัวใหญ่ไป คือแกสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า หนัก แปดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยห้า โลนะครับแกอยู่เชียงใหม่นะครับ
อ๋อ
ถ้ายังพอเล่นได้เนี่ยควรจะใช้เครื่องเดิมหรือเครื่องวางแบบไม่ข้ามสายพันธุ์ครับ เช่น ที ดี ยี่สิบเจ็ด ของนิสสันหรือ หนึ่งพันหกร้อย หัวฉีดของซูกิครับ
Vitara นะพันหกธรรมดานะพอ แล้ว Terrano ทู ไม่ต้องไปเล่นนะ เค เอ ยี่สิบสี่ เค อี ยี่สิบสี่ อี นี่แม่งอืดชิบหาย
อ่า
เค อี ยี่สิบสี่ อี นี่อย่างอืดเลย มันคือเครื่องที่ปกติเขาไว้กับอะไรก็ไว้กับไอ้ Stanza ในอเมริกาก็คือ Bluebird Altezza เอาไว้กับไอ้สองสี่ศูนย์ เอส เอ็กซ์ ที่อเมริกาด้วย
อ่า
ตลกไหม
นะฮะ
เออ แล้วก็เอาไว้เหมือนเป็นเครื่องสหกรณ์อ่ะ เครื่องแบบเครื่องโง่ๆอ่ะ เออ
อืม
แต่ดันเอามาเอามาหันมาหันมาเป็นเครื่องวางยาว เพื่อจะต่อเฟืองขับสี่ ก็เลยเป็น เค เอ ยี่สิบสี่ อี เวอร์ชันประหลาดนิดนึง
ครับ
แล้วก็ไปอยู่ใน Terrano ทู ซึ่งมันก็เป็นเครื่องเดียวกันกับที่ไปใช้กับไอ้
อืม
Ford Maverick เวอร์ชันยุโรป และเครื่องตัวนี้ก็คือเฉยๆธรรมดาเหลยๆมากแล้วอืดชิบหาย เท่าที่เคยลองขับรถไอ้รถไอ้เจ้ากล้วยคนรอบข้างเรา ก็คิดว่าเอาตรงๆเรารู้สึกว่าไม่ค่อยแนะนำอ่ะคือถ้า Terrano ทู
อืม
เราไม่ค่อยแนะนำแล้วรถมันใหญ่รถมันเทอะทะรถมันอุ้ยอ้ายอ่ะไป Vitara ไหม
เคสนี้ไป Vitara สามประตูปัญปัญหาคือมันไม่ได้เกี่ยวว่าเดิมไม่เดิมปัญหามันคือว่าคุณต้องมาทำเครื่องเกียร์หรือว่าพวก
Vitara เถอะ อืม อืม
อุปกรณ์ส่วนควบต่างๆให้มันสมบูรณ์
อืม
แล้วคุณจะใช้มันอย่างมีความสุขแล้วถ้าจะไปกรอเซโลแนะนำไปช่วงหน้าแล้งหรือว่าหลังหลังที่เขาเกรดถนนหลังจากหน้าฝนไปแล้ว
อืม อืม
อืม
อืม
เพราะถ้า Vitara สามประตูแล้วไม่ไม่ได้มีเกียร์ขับสี่หรือว่าสภาพเครื่องยนต์ไม่สมบูรณ์อะไรไม่สมบูรณ์เนี่ยถ้าไปหน้าฝนนี่เหนื่อย
เออ
อืม
อ่าลองไปแบบไปเนี่ยช่วงเนี้ยคุณไปได้เลย
อืม
เออแต่ถ้าหน้าฝนเอาให้รถคุณมันสมบูรณ์ทำให้จบแค่นั้นพอ
อ่า